สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ช่องยูมารุมฮักนะUไม่ได้เก่ง ไม่มีญาณวิเศษใดๆนะคะ ไม่อาจหยั่งรู้อนาคตได้ว่าเขาจะมาตัวไหนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้หุ้นทั้งวันนะคะ เด่น 0 กับ 4 นะคะ อันนี้สูตรนี้จะเป็นเน้นรูดกันเนาะนะคะ ก็เจาะตาม ถ้าใครชอบเจาะก็เจาะตามได้นะคะ เพราะจับคู่ให้ด้วยเนาะ 0 นะคะ เขาจะเข้านี้เช้า ห้างเช้า บ่ายนี้ไหมแล้วเจลืมไม่ได้จดมาค่ะ ถ้าเป็นฮานอยก็จะมาเฉพาะพิเศษปกติและก็ VIP นะคะ คือเข้า0นะคะ เข้าตัวเด่น0เนาะ ส่วน 4 ก็จะเข้าไต้หวันเกาหลีจีนบ่ายนอยเฉพาะกิจเจาะ 94 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวเด่น4เนาะ ตัวเด่น0ก็จะไปลาวพัฒนาด้วยนะคะ ส่วนมาเลแล้วก็ลาวสตาร์หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูลาวสตาร์ของวันนี้นะคะ วันนี้ในสูตรที่จับให้นะคะ ที่สูตรคำนวณก็จะเข้าตัวรอง 7 ในสูตรไม่มีคู่นะคะ เพราะไม่มี 2 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูของ อันนี้ลาวพัฒนาเข้า4ค่ะ เข้า4ไม่เริ่มเจลืมเข้ามา 4415 เนาะใช่ไหมนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ในสูตรนี้มาเลก็หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่น9นะคะ เข้าตัวเด่นอย่างเดียวนะคะ วันนี้ฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่น2แล้วก็ตัวเด่น6นะคะ ในสูตรมี 20 ส่วนฮานอยปกติหลุดนะคะ ฮานอยปกตินี้หลุดในสูตรนะคะ ส่วน VIP นี้ก็เข้าทั้งตัวเด่น2แล้วก็ตัวเด่น0นะคะ ในสูตรไม่มี 7นะคะ มาดูของพรุ่งนี้กันค่ะทุกคน วันนี้สูตรเข้ารูดอย่างเดียวนะคะฮานอยไม่ใช่สิ โอ้ยเว้าผิดเว้าถึงแล้วพี่น้องเอ้ย หุ้นทั้งวันนะคะ ให้เด่น25 จับคู่ให้นะคะ 20 24 25 50 54 59 920 425 054 นะคะ อันนี้คือหุ้นทั้งวันใช้ได้ทั้งวันนะคะ ตัวเด่น 2 กับ 5 นะคะ ก็เลือกเอาหุ้นที่เราชอบไปลงทุนแล้วกันเนาะ ส่วนลาวสตาร์ให้เด่น 70 74 04 91 98 18 470 974 104 891 798 018 1470 7891 9104 เด่น 70 นะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักนะUไม่มียานวิเศษใดๆนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 19 14 94 26 27 67 419 214 694 726 127 967 6419 1726 2694 เด่น 19 นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเด่น 39 30 90 62 65 25 039 630 290 26 562 365 925 2039 3562 6290 เด่น 39 ค่ะ ฮานอยปกตินะคะ เด่น 74 72 42 03 01 31 274 072 342 103 701 431 0274 7103 0342 เด่น 74 ฮานอย VIP เด่น 40 47 07 23 21 31 740 247 307 123 421 031 3740 7123 2307 เด่น 40 ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ